โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลบที่ช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom นะครับผมสวัสดีครับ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 ก็นะครับทุกคนอ่ะวันนี้นะครับผมมากับเจ้า GTB สอง นั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่รอบแล้วนานนานอ่ะรอบที่แล้วอ่ะเคยลงไปนะครับผม GTB หนึ่งไปหนึ่งรอบเนาะก็ผลตอบรับก็ดีมากครับคนดูมาหมื่นฟิวอ่ะน้องเวอร์เวอร์เกินเยอะไปเปล่า <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะเออทีนั้นอ่ะก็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 วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็นของอันอีกตัวหนึ่งจะเป็น GTB สอง เนาะก็ถามว่าประสิทธิภาพต่างกันเยอะไหมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันเยอะไหมแต่ผมก็เล่นแล้วมันแรงพอกันเลยอะ จริงอยู่ที่รูปทรงแล้วแหละจริงๆตอนเนี้ย หรือเปล่านะ เดี๋ยวเฟี้ยวจัดเลยนะเฟี้ยวจัดเลยตัวเดียวแต่งแบบแต่งในอวกาศอะน้องเวอร์ไปเปล่า <laughs> ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะเป็นยังไงเนาะก่อนก็ก่อนจะไปฝากกันเริ่มกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ไปดูกันดีกว่าไป ก็ขั้นแรกเลยครับไม่ไกลไม่ไกลเลยทำอะไรทดสอบวงเลี้ยวนั่นเองไปดู นี่แล้วมัน เดี๋ยว ก็ ก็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  ก็ลองดูกันกันเลยนะครับ ว่าวงเลี้ยวประมาณไหนเนาะ อืมก็เดี๋ยวมาพูดข้อเสียของรถคันนี้ก่อนเลยนะ มันถามว่ามีข้อเสียไหมเหรอมัน มัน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 มีอยู่แล้วครับคันนี้มันรถช่วงด้วยช่วงตัวรถมันสั้นน่ะเวลาเลี้ยวใช่ไหมมันอาจจะสะบัดได้อ่ะแบบตูดมันสะบัดได้อ่ะ เข้าใจใช่ไหมบางทีมันอาจจะหมุนเลยอ่ะพลิกแบบมันไม่ใช่เชิงพลิกมันจะจะเลี้ยวแล้วมันจะหมุนอ่ะเข้าใจไหมเพราะช่วงตัวรถมันสั้นอ่ะมันรถมันไม่ได้ยาวอ่ะเห็นไหม นี่แหละคือข้อเสียของมันครับแต่ถามว่าข้อดีเยอะกว่าไหมแน่นอนครับคันนี้รถข้อดีเยอะกว่ามาก รถมันไม่ได้เบาด้วยนี่มาพูดเริ่มพูดถึงข้อดีละ รถไม่ได้เบาเลยคันเนี้ย แบบจูนแบบยึดเกาะได้เต็มที่เลยครับแล้วเวลาเลี้ยวจะหนึบมาก ดู หนึบไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะพูดถึงจะมันจะประมาณนี้ มันจะปัดประมาณนี้แต่ว่ารถผมจูนให้มันหนึบแล้วไง มันก็เอาอยู่อยู่แล้วครับเอาอยู่อยู่แล้วเอาอยู่อยู่แล้วมัน ถ้าเราไม่นั่นจริงๆนะคือ คือแบบพูดไม่ถูกอะสมมติถ้าเราไม่ได้ขับขับขับแบบแบบแบบเวอร์จริงๆอะเออ มันมันก็อาจไม่เป็นไรหรอก แล้วก็คุมอยู่ครับมันปัดนิดเดียวแล้วก็หายนี่ นี่วงเลี้ยวประมาณนี้เนาะดูได้เลยดู ความเร็วไม่ต้องสืบนะคนดูจะเห็นแล้วนะอัตราเร่งประมาณไหนอะ ดูดิ โอ้ยชนช้อนนะเออดีชนชนไม่ให้หมด ดูดิ ดูดิดีปะล่ะ เป็นไง คมไหมเข้าโค้งแบบเร็วจัดอะเลยเดี๋ยว ดูซิกแซกนะดูซิกแซกได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นซิกแซกให้ดู ซิกแซกซิกแซกไม่ได้ละเฮียมันหมดต้นไม้ละ ตับเลนอะนี่ แต่ว่ารถมันคุมง่ายจริงนะ ดูดิ ดู ดูคนดูดู ไม่ได้คุมยากเลยอะในซอยในซอยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้านอกซอยมันคุมง่ายขนาดเนี้ยในซอยก็แบบ ชิวๆอะชิวจัดเลยอะดูดิ ไอ้เชี่ยผิดอันโทษทีข้าผิดซอยนี่อันนี้แหละ นี่แบบเฟี้ยวมากเลยนะคนดูดูดิ ดู แบบรถดีคันนี้ดีจริงนะ จี ที บี ดีจริงนะผมชอบนะผม ค่อนข้างปลื้มอ่ะจริงแล้วอีกอย่างนึงอ่ะในเมือง roleplay ใช่ปะ เออไม่ใช่ดิไม่ใช่ในเมือง roleplay ไม่มีอะไรหรอกครับคนดูลืมไปปะอยากจะพูดแล้วลืมเลยเออดี <laughs> ก็ลองดูวงเลี้ยวนะครับประมาณนี้แหละ อ้าวชน อ้าวชน อ้าวโหไอ้วะเอ้ยก็มาผิดซอยก็ว่าเลย นี่ ไป ก็ประมาณนี้นะครับคนดูก็วงเลี้ยวหนึบไหมจากที่คนดูเห็นเนาะ จริงก็ เห็นเห็นก็อยู่นะครับว่ามันประมาณไหนเนาะแล้วรถก็พังด้วยเออดีเฟี้ยวมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับผมว่าจะ จี ที บี คันนี้จะทำได้ประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป ก็ที่เดิมครับที่ลองครับเส้นเดิมคุ้นเคย สมมติใครที่ติดตามผมเกี่ยวกับการจูนรถน่าจะรู้ดีเลยแหละ เพราะเส้นนี้มันคุ้นเคยมาก ดู ดูความเร็ว ดูความเร็ว สามร้อยสามร้อยไม่เห็นดูแล้วเข้าโค้งเข้าโค้งอย่างงี้ดูเข้าโค้งอย่างงี้เข้าโค้งอย่างงี้ ดู กดเบรกทีเดียวอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ เบรกก็หนึบอ่ะแรงก็แรงอ่ะโอ้เอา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  โอ้โหโมแต่โมเยอะเป็นไงล่ะมึงรถ รถความเร็วเป็นนะครับคนดูเป็นนึงเดี๋ยวรถขึ้นก่อนรถขึ้นก่อน มัวแต่นั่งโม่วันนึงไป ดูแต่น่าจะเห็นแล้วครับสามร้อยถึงแน่นอนครับจริงๆเนี่ยขนาดนี้จะถึงเลยเนี่ยสามร้อยเนี่ยแค่ตรงเนี้ย จริงๆแล้วผมอัดไว้อีกแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าไฟล์มันเสียเนอะผมมานั่งอัดคลิปนี้ใหม่คลิปที่ผมอัดได้รอบที่แล้วใช่ไหมครับความเร็วมันอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบอะตรงทางเนี้ยนะที่ลงมาเมื่อกี้นะ อืมก็แรงแรงเลยอะก็เดี๋ยวเรามาดูสูตรจูนกันดีกว่าครับว่าเป็นประมาณไหนเนาะดูนี่นะครับทุกคนสูตรจูนก็จะประมาณนี้เลยครับอันนี้เป็นค่าของกล่องจูนใหม่เนาะใช่เป็นเป็นเป็นแบบของเขาเรียกอะไรอะสคริปต์จูนใหม่ก็จะประมาณนี้เลยครับไปลองปรับใช้กันได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวแล้วสูตรเนี้ยดีมากดีเวอร์อะไรเขาก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ายึดเกาะเยอะขนาดนี้ ไปชิลอยู่แล้ว ก็ฝากจะเลี้ยงกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบายคนดูบ๊ายบาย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 